เปิดตัวแล้วที่อินเดีย Samsung Galaxy F สี่สิบเอ็ด ใช้ชิป Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง ให้จอ Super AMOLED หกจุดสี่ นิ้ว กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แบตสะใจ หกพัน มิลลิแอมป์ เปิดตัวแล้วที่อินเดีย Samsung Galaxy F สี่สิบเอ็ด ใช้ชิป Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง ให้จอ Super AMOLED หกจุดสี่ นิ้ว กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แบตสะใจ หกพัน มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง Samsung ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง Samsung Galaxy F สี่สิบเอ็ด อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยมีหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ครอบคลุมการแสดงผลสีมาตรฐาน เอ็น ที เอส ซี หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ความสว่างสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบ นิต ใช้ชิปประมวลผล Exynos เก้าหกหนึ่ง ให้แรมมาที่ หก กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หกสิบสี่ กิก กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย One ยู ไอ สองจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มุมมองกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา และกล้อง Live Focus ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีโหมดถ่ายภาพและฟิลเตอร์ให้เลือกมากมายเลยครับ รองรับการบันทึกวิดีโอความละเอียด โฟร์ เค ใช้งานได้ สอง ซิม พร้อมถาดใส่ซิมการ์ดแบบ Triple Slot ให้แบตเตอรี่สะใจถึง หกพัน มิลลิแอมป์ พร้อมเทคโนโลยีชาร์จไว สิบห้า วัตต์ ใช้เวลา สอง ชั่วโมง สี่สิบ นาที ในการชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy F สี่สิบเอ็ด มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม หก กิก รอม หกสิบสี่ กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รูปี หรือประมาณ เจ็ดพันสองร้อย บาท และรุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน รูปี หรือประมาณ เจ็ดพันหกร้อย บาทครับ และจะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศอินเดีย ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับ